คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านโดน ท่านบอกว่าไม่ใช่แค่ท่านนายกหรอกที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาอย่างตัวท่านเองเนี่ยคุยกันเป็นชั่วโมงเลยนะไม่ได้คุยกันสั้นๆด้วย คุยกันเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาหลอกท่านบอกว่า วงเงินในบัตรเครดิตของท่านเนี่ยเต็มแล้ว ให้ท่านเติมเงินในวงเงินให้ได้
วงเงิน
แล้วการพูดการจาโอ้โหเสียงดีไพเราะเลยค่ะพูดดีแนะนำตัวอย่างดี แต่เพียงแต่ว่าคนที่เขาโทรมาเขาสุ่มไงคะ
อืม
พอเขาสุ่มปุ๊บเขาก็เลยไม่รู้ว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรี คุยไปคุยมาคุณอนุทินบอกคุยไปสักประมาณ1 ชั่วโมงได้ สุดท้าย ก็รู้แล้วแหละว่านี่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ถามว่าหลายคนถามอ้าวรู้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วคุณอนุทินคุยทำไมต้อง1 ชั่วโมง คุณอนุทินท่านก็อธิบายแล้วค่ะท่านบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยเวลาใครโทรมาท่านก็รับสายหมดนั่นแหละค่ะ
มันมีอีกเรื่องหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกระแสข่าวที่ชาวเน็ตจีนเนี่ย ไประบุว่าไทยกำลังจะตัดไฟในนิคมแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันใช้คำว่านิคมเลยนะ
ค่ะ
และชาวจีนเนี่ยก็พร้อมสนับสนุนให้ไทยดำเนินการ คุณอนุทินบอกว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับนโยบายจากนายกผ่านตนไปแล้วว่าการฟีดไฟฟ้าไปแล้วเจอพวกสแกมเมอร์ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็ต้องตัดไฟฟ้าทันที
ที่ผ่านมานะคะเราก็ สงสัยอยู่แล้วแหละว่าใครเป็นสแกมเมอร์เราก็พยายามจะตรวจสอบเรื่องนี้มาโดยตลอดเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์วันนี้ก็ลามไปถึงในสภาเหมือนกันนะคะ
ฮะ
ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มีการหยิบยกเรื่องของการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกว่าเราคงจะต้องระดมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังกันนะคะ
คือฝ่ายค้านมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวมันมีเรื่องค้ามนุษย์แล้วเขามองว่าถ้าไม่จริงจังหรือเอามาเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยเราจะเป็นฮับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยซึ่งมันจะสร้างความเสียหายผลกระทบซึ่งตอนนี้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้แต่เราไม่เกี่ยวข้องเป็นทางผ่านจีนหลอกจีนเนี่ย แต่ในโลกโซเชียลเนี่ยเอาไปแปลงสารไปเป็น fake news ซะจนที่มันมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวที่คนจีนจะมาแล้วนะ
ใช่ค่ะประเด็นนี้ทางที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็มองว่าหนึ่งในกรรมาธิการที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และสามารถที่จะพิจารณาแก้ไขปัญหานี้ได้ทั้งปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์นั่นก็คือกรรมาธิการด้านความมั่นคงก็เลยมีการมอบหมายกันไปและก็ลงมติกันไปว่าให้กรรมาธิการการมั่นคงนั้นได้พิจารณาศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหากันภายใน90
ครับ
วันค่ะ
ก็อยากเห็นภาพ ทุกฝ่ายนะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยร่วมมือกันแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราก็นำมาเสนออย่างต่อเนื่องเพราะหวังอย่างยิ่งค่ะว่าคุณผู้ชมจะไม่เป็นหนึ่งในเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันชาดาสมบูรณ์ผลคุณอิทธิพันธ์บัวทองรวมไปถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ